บุคคลกลุ่มที่3 คนที่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ คือใครก็ตามที่เริ่มฉุกคิดได้ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในขณะนี้ ไม่สามารถทำให้พบกับความสุข หรือความหมายที่แท้จริง และเริ่มมองหาทางออก พึ่งพาบางสิ่งจากภายนอก ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือ จะออกเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ แสวงหาศาสตร์ หรือวิธีการ มีหลากหลายกรรมวิธี ซึ่งมีคนที่คิดค้นสูตรสำเร็จ ที่เอื้อให้ผู้แสวงหา ได้พบกับสภาวะนั้นไว้มากมาย เช่น ให้เรียนรู้โดยการท่องจำ ไม่ต้องใช้ความสามารถอะไร แค่จำให้ได้ก็พอ หรือการใช้พิธีกรรม หรือเครื่องหอมกำยาน หรือสารที่ออกฤทธิ์ต่อประสาท ตัวผู้ที่ใช้วิธีการเหล่านี้ ไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ โดยเฉพาะเรื่องการได้ความรู้สำเร็จรูป จึงไม่ให้ความสำคัญกับความสามารถของตัวเอง หรือความรู้ที่เกิดขึ้นจากภายในในสภาวะปกติ ที่ไม่มีกระบวนการเหล่านี้ เขาจึงเชื่ออย่างสนิทใจว่า เขาไม่สามารถจะเข้าถึงสภาวะเช่นนั้นได้ ทำให้เขายิ่งห่างไกลจากคุณสมบัติการเข้าถึงปัญญา จากจิตวิญญาณด้วยตัวเอง จึงโหยหาและรอคอยที่จะได้ใช้เครื่องมือ เป็นสาเหตุที่ทำให้พลังอำนาจหายไปโดยปริยาย กลายเป็นคนไร้ความสามารถไม่รู้ตัว